หลวงปู่ตื้ออจลธัมโม และหลวงปู่แหวนสุจินโน เริ่มต้นเดินธุดงค์เข้าไปทางฝั่งประเทศลาว เริ่มเดินทางทางด้านอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย พอข้ามแม่น้ำโขงไปแล้ว ก็พบแต่ป่าทึบ ต้องเดินมุดป่าไปเรื่อยๆ ซึ่งเป้าหมายของหลวงปู่ทั้งสองนั้นอยู่ที่เมืองหลวงพระบาง ในการเดินทางเท้านั้นตลอดทางหลวงปู่ทั้งสอง ได้พบกับสัตว์ป่าจำนวนมากอาศัยเดินมุดป่าไปตามรอยช้างไปเรื่อยๆ เพราะสะดวกสบายกว่าเดินบุกเข้าไปในป่าที่รกชัด ตอนที่หลวงปู่ตื้อกับหลวงปู่แหวนพบกัน และเริ่มออกธุดงค์ด้วยกันใหม่ๆ ทั้งสององค์ได้มุ่งหน้าข้ามแม่น้ำโขงไปทางสุวรรณเขตในเขตประเทศลาว ตอนจะข้ามแม่น้ำโขงนั้นหลวงปู่ตื้อได้แสดงอะไรบางอย่างให้หลวงปู่แหวนดู เรื่องมีอยู่ว่าทั้งสององค์หาเรือข้ามฟากไม่ได้ แม่น้ำโขงก็ไหลเชี่ยวจัด เพราะเป็นคุ้งน้ำไหลผ่านช่องเขาค่อนข้างแคบ หมู่บ้านใกล้สุดก็อยู่ห่างออกไปไม่น้อยกว่าหนึ่งกิโลเมตร มองไม่เห็นเรือแพอยู่แถวนั้นเลย หลวงปู่ตื้อบอกว่า ท่านแหวนไม่ต้องวิตก เดี๋ยวก็มีเรือมารับเราข้ามฟากไป แล้วท่านก็ยืนนิ่งหลับตา บริกรรมคาถาเพียงอึดใจใหญ่ๆก็ลืมตาขึ้น แล้วพูดยิ้มยิ้มว่าเดี๋ยวเรือจะมารับ อีกสักพักก็มีเรือหาปลาพายผ่านมา พอเห็นพระหนุ่มทั้งสองรูปยืนอยู่ที่ท่าน้ำ ก็พายเรือเข้ามารับข้ามฟาก ชายคนนั้นบอกว่าขณะที่เขาหาปลาอยู่กลางแม่น้ำ รู้สึกสังหรณ์ใจว่ามีพระกำลังรอเรือข้ามฟากจึงได้พายเรือมาดูก็พบกับพระคุณเจ้าทั้งสอง นับว่าอัศจรรย์ใจมาก หลวงปู่ตื้อพูดยิ้มยิ้มว่าโยมได้บุญกองใหญ่แล้วคราวนี้ ที่เอาเรือมารับเราข้ามฟาก ขอให้หมั่นทำความดีไว้ ถ้าจะเลิกจับปลาฆ่าสัตว์ตัดเสียชีวิตได้ก็จะดีมาก คนหาปลาถามว่าถ้าไม่จับปลาแล้วจะให้ข้าน้อยทำมาหากินอะไร หลวงปู่ตื้อบอกว่าทำไร่ทำนา หากินโดยสุจริตก็ดีแล้วต่อไปชีวิตครอบครัวจะเจริญรุ่งเรืองอยู่ดีกินดี อาตมาขอให้พร คนหาปลามีความศรัทธาพระธุดงค์ทั้งสององค์เป็นอย่างมาก ต่อมาภายหลังทราบว่าเขาได้เลิกหาปลา แล้วหันมาทำนาทำไร่ เลิกฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ชีวิตครอบครัวเขาก็มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ทำมาค้าขายขึ้น จนมั่งคั่งด้วยเงินทอง สามารถสร้างวัดได้ถึงสองและสามแห่งทั้งนี้คงเป็นด้วยอานิสงส์ผลบุญที่เขาเอาเรือมารับพระภิกษุผู้ครองศีลบริสุทธิ์ข้ามแม่น้ำ ตนเองเชื่อมั่นในพรที่พระท่านให้ และเลิกฆ่าสัตว์ตัดชีวิตโดยแท้จริง หลวงปู่ตื้อกับหลวงปู่แหวนซึ่งเป็นพระหนุ่มร่วมเดินทางไปตลอดทั้งกลางวันและกลางคืนพอพลบค่ำก็เลือกพักอาศัยใกล้หมู่บ้านคนพอได้อาศัยโคจรบิณฑบาตในตอนเช้า หลวงปู่ตื้อได้เล่าถึงชาวป่าเผ่าหนึ่งที่ท่านทั้งสองได้พบระหว่างทางในตอนใกล้พระอาทิตย์ตกดินในวันนั้น ชาวป่าเหล่านั้นได้พากันเอากระติบข้าวเหนียวมาถวายเดินแถวเข้ามานับสิบแสดงความประสงค์จะถวายอาหารด้วยความศรัทธาชาวป่าเหล่านั้นไม่ทราบว่าพระภิกษุรับอาหารยามวิกาลคือหลังเที่ยงวันไปแล้วรับไม่ได้แต่พวกเขาก็ยังมีศรัทธาร้องบอกท่านทั้งสองว่า งอเจ้าเหนียวงอเจ้าเหนียวแม้ไม่รู้ภาษากันก็พอเดาความประสงค์นั้นได้ หลวงปู่ทั้งสองบอกด้วยอาการปฏิเสธว่าไม่ขอรับอาหารรับแค่เพียงน้ำร้อนก็พอท่านพยายามสื่อความหมายด้วยท่าทางจนรู้เรื่องกันพอรุ่งเช้าหลวงปู่ตื้อและหลวงปู่แหวนได้เข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้านต้องทำการบิณฑบาตด้วยวิธีโบราณคือไปหยุดยืนอยู่หน้าบ้านทำเป็นกระแอมไอเพื่อส่งเสียงให้เขาออกมาดูพวกเขาไม่เข้าใจก็ทำนิ้วชี้ลงที่บาตรจึงพอได้ข้าวมาฉัน พวกคนป่าเผ่านั้นคงไม่รู้จักพระมาก่อนจึงไม่รู้ธรรมเนียมพระและไม่รู้วิธีอุปถัมภ์พระ ทั้งหลวงปู่ตื้อและหลวงปู่แหวนได้เดินทางไปถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่งมีวัดประจำหมู่บ้านแต่ไม่มีพระสงฆ์อยู่มีเพียงสามเณรอยู่รูปเดียวสามเณรดีใจมากที่เห็นพระอาคันตุกะสองรูปแวะมาเยี่ยม เลยได้จัดหาที่พักที่นอนหาน้ำร้อนมาถวายเสร็จแล้วสามเณรก็หลบออกไป สักพักหลวงปู่ทั้งสองก็ได้ยินเสียงไก่ร้องกระโตกกระตากแล้วเสียงนั้นก็เงียบลงสักครู่ใหญ่ๆก็มีกลิ่นไก่ย่างโชยมาตามลม หลังจากนั้นไก่ย่างร้อนๆก็ถูกนำมาวางตรงหน้าของหลวงปู่ สามเณรเข้ามาประเคนถาดอาหารด้วยความนอบน้อมนิมนต์ท่านครูบาฉันไก่ก่อนข้าวเหนียวก็กำลังร้อนๆนิมนต์ขอรับ หลวงปู่ทั้งสองรับประเคนอาหารจากเณรให้ศีลให้พรตามธรรมเนียมแล้วท่านจะฝืนพระวินัยฉันไก่ย่างร้อนๆนั้นได้อย่างไร เพราะเป็นมังสอุทิเป็นการจงใจฆ่าสัตว์เพื่อนำอาหารถวายท่านโดยตรง ถึงแม้ท่านทั้งสองจะไม่เห็นแต่ท่านก็รู้และได้ยินท่านจึงละเว้นการกินไก่ย่างฉันแต่ข้าวเหนียวเปล่าๆเท่านั้น หลวงปู่ตื้ออจลธัมโมและหลวงปู่แหวนสุจินโน ร่วมเดินทางธุดงค์ไปจนถึงเมืองหลวงพระบาง แต่ทั้งสององค์ไม่ได้ไปด้วยกันโดยตลอด บางช่วงท่านก็แยกกันไป และบางโอกาสก็มาพักปักกลดด้วยกัน รวมทั้งบางโอกาสก็จำพรรษาร่วมกัน ทั้งสององค์จัดเป็นคู่อรรถคู่ธรรมที่แปลกมาก กล่าวคือ ทั้งสององค์มีอุปนิสัยภายนอกที่แตกต่างกันเป็นอย่างมาก แต่ท่านก็ร่วมเป็นสหธรรมิกที่ไปด้วยกันได้ดี ทางด้านหลวงปู่ตื้อท่านเป็นพระที่ชอบพูดชอบเทศ มีปฏิปทาผาดโผน พูดเสียงดัง ตรงไปตรงมา ชนิดที่ไม่เกรงกลัวใคร ส่วนทางด้านหลวงปู่แหวนกลับเป็นพระที่พูดน้อย เสียงเบา ชอบอยู่เงียบๆ ท่านไม่ชอบเทศ มีแต่ให้ข้อธรรมะสั้นๆ มีปฏิปทาเรียบง่ายไม่โลดโผน แม้หลวงปู่ทั้งสององค์จะมีอุปนิสัยภายนอกที่แตกต่างกัน แต่ท่านก็ร่วมเดินทางและเกื้อกูลซึ่งกันและกันได้เป็นอย่างดี จัดเป็นสหธรรมิกที่มีความใกล้ชิดกันที่สุด แต่แม้ในภายหลังเมื่อหลวงปู่มั่นได้เดินทางกลับไปภาคอีสานแล้ว หลวงปู่ทั้งสององค์ก็ยังคงพำนักอยู่ในภาคเหนือต่อไป จนเข้าสู่วัยชราภาพ สถานที่ที่ท่านทั้งสองพำนักอยู่ก็ไม่ห่างไกลกัน พอไปมาหาสู่และถามไถ่กันได้ตลอด